ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวง สิบสอง ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ เอ่อ ฝากกดหัวใจนะคะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านริมนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูเรื่องราวความรักของชาวราศีกันย์กันนะคะ ว่าในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ กวางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่หกดาบค่ะ ดูเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะผ่านอะไรมาเยอะพอสมควรเลยนะคะ ตามด้วยไพ่สี่ถ้วยค่ะ แล้วก็เด็กถือดาบค่ะ คนที่คุณคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ค่ะ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ สามารถดูวันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ดูจากไพ่สามใบนี้นะคะ บางท่านบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในจุดที่อิ่มตัวค่ะอืม เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกอิ่มตัวแล้วอ่ะ มันมีความเบื่อความเซ็งซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ค่อยได้มีความหวานอะไรมากแล้วนะคะ หรือว่าตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเบื่อเขา เบื่อพฤติกรรม เบื่อที่ เอ่อ เขาทำอะไรต่างๆเนี่ย คำพูดคำจาคุณอาจจะมีแบบอคติกับเขาไปหมดเลยนะคะ หรือว่าในอดีตเนี่ยเขาอาจจะสร้างปัญหาอะไรมาให้คุณก็ได้นะคะ นะ อาจจะเป็นเรื่องของการไม่ซื่อสัตย์หรือว่าเอ่ออะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วสิ่งเหล่านี้ยังคงติดใจค้างคาใจคุณอยู่นะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องคอยตาม คอยห่วงเขา คอยบอกเขา เออ คอยจ้องมองพฤติกรรมของเขาตลอดเนี่ย เพื่อไม่ให้มันเป็นปัญหาขึ้นอีกนะคะ พอการที่มันมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ คุณก็บาง บางทีคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเบื่อตัวเองอะทำไมฉันต้องมานั่งตามอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เออ มันมีความรู้สึกเบื่อ หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ที่คอยจ้องมองคุณ คอยตามคุณทุกฝีก้าวว่าคุณจะไปไหนทำอะไรนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันมากเกินไปหรือเปล่าอ่ะ เออ มันจะต้องระแวงอะไรแบบนี้หรือเปล่า เห็นไหม ดูจากรูปเห็นไหม คอยเปิดประตูมาดูตลอดเวลาเลยนะคะ มีความหวาดระแวงกันเกิดขึ้น เกิดการติดตามกัน การส่องกันนะคะหรือว่าในตอนนี้นะคะ พวกคุณอาจจะมีการแบบพ่อแง่แม่งอนกันอยู่นะคะ พักเบรกกันอยู่ ไม่ค่อยได้คุยกันนะ ถ้าถามกวางว่ามีการส่องกันไหม กวางตอบเลยค่ะว่ามีการส่องกันแน่นอนเนอะ เออ อยากที่จะรู้ความเป็นไปเป็นมา แต่ด้วยความที่อาจจะมีแบบความดื้ออะ ของแต่ละฝ่ายอะนะคะ มีความดื้อของแต่ละฝ่ายไม่เอาอะฉันฉันแบบไม่ง้อก่อน ฉันไม่พูดก่อนไม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยตึงกันอยู่ถึงตอนนี้ไงคะอ่ามาดูต่อนะคะ เห็นไหม เซ็งไหมเออเซ็งนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะ ว่ามีเรื่องราวอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะ มีไพ่สี่ดาบ ดูสิเหมือนแบตหมดเลยนะคะ ในตอนนี้ใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่อยากไปต่อแล้วนะอ่ะตามด้วยแปดไม้นะคะ แล้วก็เอ่ออัศวินถือไม้นะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ สามารถดูวันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ดูจากไพ่ชุดนี้นะคะ กวางมองว่า อืม บางคู่บางความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะจบลงไปแล้วก็ได้เนี่ย อืม นะคะ เออ หรืออาจจะไม่ถึงขนาดว่าเลิกกันลากันแล้ว อาจจะเป็นยังคบกันอยู่ แต่มีความตึงๆกัน งอนกัน ไม่พูดกัน เออ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ พักเบรกกันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ หรือคนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นความรักที่มีระยะทาง ไม่ค่อยได้เจอเจอหน้ากันบ่อยสักเท่าไหร่ นานๆทีเจอหน้ากันทีนะคะ บางคนก็อาจเดือนนึงเจอครั้งนึงเจอสองครั้งอะไรแบบนี้นะคะ เห็นไหมมันเป็นไพ่ที่เหมือนแบบอาจจะข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ เออ ดูแล้วนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต่างคนต่างมีความลับไหม เออ นะ เห็นไหมเป็นไพ่ที่คนหนึ่งกำลังก่อกำแพงอยู่ นะคะ ตัวคุณนั้นอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างที่ซ่อนเขาไว้ก็ได้นะคะ หรือไม่อาจจะเป็นตัวเขาที่มีความลับอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้อยากบอกคุณ เออ นะ มีอะไรสักอย่างที่แบบมี something behind แหละนะ แล้วตัวคุณเนี่ย ก็หรืออาจจะเป็นอยู่ในสถานการณ์ที่ตัวคุณพยายามที่จะเข้าหาเขามากๆเลยค่ะ พยายามที่จะ เข้าไปพิชิตตัวเขาประชิดตัวเขา แต่ว่าดูเหมือนตัวเขาเนี่ย ถอยห่างจากเรา ดูเหมือนตัวเขาเนี่ยสร้างกำแพง มาป้องกันไว้ ไม่ให้เรารู้ว่าความรู้สึกนึกคิดของเขาในตอนนี้เป็นอย่างไร หรือบางทีแม้กระทั่งคำถามง่ายๆว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย เขาก็รู้สึกว่าบ่ายเบี่ยงในการที่จะตอบเราตามตามตรงอะนะคะ อืม นะ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้นะ ส่วน เอ่อ บางคู่บางคนเนี่ยอาจจะหนัก ถึงขนาดว่ามีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะ ไพ่แปดไม้กับไพ่สี่ดาบเนี่ยแสดงถึงการบล็อกกันเกิดขึ้นได้นะ คืออาจจะมีเบื่อหน่ายกัน แล้วก็คือพักเบรกกันก็คือบล็อกกันไปเลยนะ อ่ะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะปลดบล็อกไหมจะได้กลับมาคุยกันอีกไหมนะคะ นะ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่สามเหรียญนะคะ ตามด้วย The Star ค่ะ แล้วก็ไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ชุดนี้ค่ะที่เปิดมานะคะ ค่อนข้างมุ่งตรงไปกับคนโสดค่ะ สำหรับคนโสดนะ กวางมองว่าช่วงนี้ออร่าเจิดจ้ามากๆนะคะ เหมือนแบบ The Star ไปเลย เออ ใครๆ ถ้าเกิดว่าคุณออกไปข้างนอกไปอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนน่ะ จะมีแบบมีการแบบจ้องมองมาที่คุณนะคะ เออ สายตรงสายตาเนี่ยนะคะ มาที่คุณเลย เออ ส่วนใครที่อยากที่จะมีความรัก ไม่อยากโสดอีกแล้วนะคะ กวางแนะนำค่ะ ความรักครั้งใหม่เนี่ย ต้องผ่านทางเพื่อน หรือใครแบบรักเพื่อนเลยก็ได้นะคะ เออ แต่ว่าเนี่ยก็คือผ่านทางเพื่อนนะ ก็คือให้เพื่อนแนะนำนะคะ เออ แนะนำคนใหม่ให้นะคะ หรือว่าการที่คุณเข้าสังคมบ่อยๆเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็น เออ เป็นอะไรอะ เปิดทางให้คุณได้พบกับความรักครั้งใหม่นะคะ นอกจากเพื่อนแล้วเนี่ย ก็อาจจะเป็นญาติพี่น้องอะไรก็ได้นะคะ ขอให้แค่มีตัวกลาง เออ มีคนกลาง มีสื่อกลางในการที่จะแบบบอกต่อให้ไปเจอความรักครั้งใหม่แบบนี้นะคะ เออ ส่วนความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ที่ใครที่มีปัญหาอยู่นะ ตึงๆกันอยู่ ไม่ยอมพูดคุยกันนะคะ มีการบล็อกกันเกิดขึ้น อยากให้ดีขึ้น ผ่านทางเพื่อนค่ะ ผ่านทางเพื่อนค่ะ ไปถามเขาค่ะ ไปถามเพื่อนเขาว่า เออ เขาเป็นยังไงนะตอนนี้นะคะ เออ นะ หรือไม่ก็ให้เพื่อนเขาเป็นคอยที่แบบคอยเกาใจให้อ่ะ คิดว่าน่าจะโอเคนะคะ นะ ค่อนข้างที่จะไปได้ดีเนาะ อ่ะ เดี๋ยว มาดูทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มีไพ่ High Priestess นะคะ ตามด้วย สองเหรียญค่ะ แล้วก็ หก ดาบนะคะ กวางมองว่าความรักความสัมพันธ์นี้ยังคงไปต่อได้นะ อืม ยังคงไปต่อได้ คิดว่าสามารถกลับมาพูดคุยกัน เคลียร์กันสมานแผลใจได้นะคะ ใครที่ไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันในช่วงนี้ เออ อาจจะติดต่อมาแบบไปเคาน์ดาวน์ด้วยกันก็เป็นไปได้นะคะ นะ ยังคงไปต่อได้ ส่วนถ้าเกิดในเป็นตัวคุณที่บล็อกเขาอะค่ะ ถ้าตัวคุณที่บล็อกเขา และอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้ กวางแนะนำให้ปลดบล็อกนะคะ เออ ปลดบล็อกนะ เดี๋ยวเขาก็มีโอกาสที่จะ เออ ติดต่อกลับมาแล้วมาพูดคุยในช่วงเวลานี้นะคะ อืม นะ ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยเคยผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ กวางมองว่าปัญหาที่เกิดเนี่ย เออ มันอาจจะเคยเกิดขึ้นมาแล้วก็ได้นะ หรืออาจจะคุณอาจจะเกิดปัญหาที่มันใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าตัวคุณเนี่ยจับมือด้วยกันแบบในรูปนะคะ จับมือแบบนี้นะ แล้วก็ร่วมมือกันให้กำลังใจกันและกันนะคะ แล้วก็เออพยายามฟันฝ่าไปด้วยกันเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะถึงเส้นชัยในเร็วๆนี้ เส้นชัยเนี่ยมันอาจจะเป็นอนาคตของพวกคุณก็ได้ค่ะ อืม ที่คุณแบบตั้งเป้าหมายไว้นะ อืม กวางคิดว่ามันยังคงไปต่อได้เนอะนะพยายามเชื่อมั่นเขานะคะแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าโอเคคุณน่ะเลือกคนไม่ผิดอะไรแบบนี้นะคะเอามาต่อกันค่ะมีเด็กถือเหรียญนะคะแล้วก็ตามด้วยเด็กถือถ้วยนะแล้วก็ เก้าดาบเห็นไพ่เก้าดาบไหมเอ่ย เออไพ่เก้าดาบเนี่ยกำลังแบบทึ้งหัวตัวเองเลยนะคะกำลังแบบจะดึงผมตัวเองให้ได้เลยเนี่ยค่ะมันเป็นพฤติกรรมของการที่เราคิดมากคิดเยอะคิดลบ อคติไปหมดนะคะเข้าใจว่าในช่วงนี้อาจจะมีการเบื่อเบื่อกับคู่ตัวเองนะคะแต่ว่าก็ให้โอกาสเขาหน่อย นะให้โอกาสเขาหน่อยบางทีการที่คุณเบื่อเขาเนี่ยคุณกลับมาเครียด เครียดตัวเองเนาะ เออเครียดหนักกว่าเขาอะเออเบื่อตัวเองมากกว่าเขาอะไรแบบเนี้ยนะคะบางทีอาจจะแบบเออมองข้ามไปก็ได้ปล่อยปล่อยไปบ้างก็ได้นะคะหรือบางทีคุณอาจจะคิดแบบเกินสเต็ปไป คิดเยอะคิดมากว่าการที่เขาไปทานข้าวกับเพื่อนเขาจะต้องไปทำไม่ดีแน่ๆเลยเขาจะต้องทำพฤติกรรมแบบเดิมเขาจะต้องโกหกเราเหมือนเดิมหรืออะไรแบบเนี้ย คือมันถ้ามันคิดแบบเนี้ยตลอดเวลาเนี่ยมันมันมีความไม่สบายใจเนอะไม่สบายใจอ่ะมันจะเอาอะไรไปไปมีความสุขอ่ะ มันไม่มีความสุขหรอกนอนก็นอนไม่หลับสุขภาพจิตก็ไม่ดีนะคะดังนั้นเราก็เอ่ออาจจะมีการตกลงพูดคุยกับเขาก็ได้ถ้าเกิดเธอไปกับเพื่อน เธอโทรบอกหน่อยได้ไหมเวลาเธออยู่กับเพื่อนแล้วถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยได้ไหมเออเนี่ยเหมือนกับการที่แบบว่าเราซื้อใจเขาว่าโอเคเธอไปนะเราไว้ใจ เออไม่ตามติดอะไรมากอันนี้คือกวางเป็นเออสมมุติเนาะยกตัวอย่างสมมุตินะคะนะบางคนอาจจะเจอสถานการณ์ที่มันแตกต่างไปกว่านี้นะคะถ้ากวางจะแบบคิดมาให้หมดกวางก็คงคิดไม่ทันนะนะคะ อ่ะแล้วก็ไพ่ที่มีไพ่เด็กขึ้นนะคะเด็กถือเหรียญเด็กถือถ้วยเนี่ยนั่นหมายถึงว่าบางทีเราก็ไม่ต้องไปคิดเยอะอ่ะ เออเหมือนทำให้ความรักเนี้ยมันเป็นเด็กอีกครั้งอ่ะ ความรักครั้งเนี้ยบางทีเรา เอ่อคิดเยอะคิดมากเกินไปมันทำให้ความสดใสความเป็นเด็กในตัวเราเนี่ยมันหายไป เออเดี๋ยวมันจะไม่โรแมนติกนะเออช่วงแบบช่วงคริสต์มาสเนี่ยความรักใครมีคู่อะไรเงี้ยยิ่งอากาศเย็นๆเดินจับมือกันไปดูฟงดูไฟโรแมนติกจะตายก็มันจะมีความเด็กๆแบบเนี้ยค่ะความวัยรุ่นกลิ่นอายของวัยรุ่นอะไรแบบเนี้ยเนอะนะเออหากิจกรรมแบบนั้นขึ้นมาทำค่ะแล้วความรักความสัมพันธ์ไปเนี่ยมันจะไปในทิศทางที่ดี จริงๆเออถ้าใครมีเวลาหน่อยมี pocket money เยอะๆหน่อยนะคะอาจจะไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดนะคะลองเปลี่ยนบรรยากาศเออจูงมือไปเดินสาธารณะนะคะหรือว่าอาจจะเปลี่ยนไปเอ่อทานฟองดงฟองดูอะไรก็ได้เนาะเออกวางคิดว่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าเสริมสร้างอะความสุขอะให้กันและกัน เนาะไม่ต้องมีเรื่องเครียดอะไรมากมายนะคะนะอ่ะ พอเวลาเวลาคนเราอยากอยู่ด้วยกันอ่ะเพราะว่าอยู่ด้วยกันเพราะความสบายใจถูกไหมคะ ถ้าไม่สบายใจอ่ะก็ไม่อยากอยู่ถูกไหมเออดังนั้นเราก็เป็นความสบายใจซึ่งกันและกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวกวางจะขอเปิดความรู้สึกที่เขามีให้คุณหน่อยนะคะความรู้สึกที่เขามีให้คุณหน่อยค่ะ Judgment นะคะ Judgment ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวกวางจะอธิบายให้ฟังนะคะสามเหรียญนะคะแล้วก็ตามด้วยหกถ้วยถามว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกมันขึ้นอยู่กับตัวคุณมากเลยถ้าวันไหนที่คุณแบบ โกรธจัดเอ่อแบบพูดเยอะงองแงอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะรู้สึกแบบ หงอยอะตึงอะความความรักของเขาเนี่ยมันขึ้นลงตามอารมณ์คุณนะคะ เออถ้าคุณเออ คอยแบบเอาใจพูดจาดีให้กำลังใจเขาอะไรแบบเนี้ยนะคะอืมความรักเขาก็จะแบบ เต็มปี๊ดอะเหมือนเหมือนเวลาเราชาร์จแบตอะแล้วมันจะมีแบบขีดแบบเต็มหลอดเออเขาจะแบบเออรู้สึกว่าเฮ้ยมันเต็มหลอดมากๆเลยอะค่ะดังนั้นเราอาจจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะเขามองว่าตัวคุณนั้นน่ะเป็นคู่คิดของเขานะคะเวลาเขามีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากที่จะพูดคุยกับคุณนะคะนะแล้วก็ ตัวเขากับตัวคุณเนี่ยเหมือนเขาค่อนข้างติดคุณนะกวางมองว่าเหมือนเขาเนี่ยค่อนข้างติดคุณไพ่หกถ้วยเนี่ย เออนะเขามีอะไรเขาก็อยากที่จะปรึกษาคุณตลอดเวลาเลยอะค่ะเขามีความรักความเอ็นดูให้คุณนะอ่านี่ก็คือ ความรู้สึกไปแล้วเนอะอ่าเดี๋ยวกวางจะเปิดไพ่คำแนะนำให้นะคะว่า มาดูไพ่คำแนะนำนะคะเขาบอกว่าความรักเนี่ยมันสร้างความแตกต่างได้จริงๆนะ เออเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ เออบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบแข็งๆหน่อย อืมไม่ค่อยพูดฟอร์มจัดปากแข็งนะคะเออดังนั้นการที่จะแสดงออกความรักในการจับมือในการกอดอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยถูกไหมคะเออบางทีอาจจะต้องฝืนตัวเองนิดนึง นะการจับมือการกอดเนี่ยมันเป็นการแสดงความรักอย่างหนึ่งแล้วมันก็สามารถเพิ่มฮอร์โมนอ่ะที่มันเกี่ยวกับความรักในร่างกายของเราได้ด้วยนะอืมแค่นั่งตัวติดกันก็ได้เออบางคนอาจจะเขินมากๆนะคะอาจจะนั่งตัวติดกันหรืออะไรแบบนี้นะคะมองมองว่ามันจะสร้างความแตกต่างให้ได้จริงสร้างความใกล้ชิดให้ได้จริงนะอย่างเนี้ยช่วงเนี้ยมีเทศกาลเนาะอาจจะไปดูฟงดูไฟด้วยกันก็ได้ค่ะเออไปหาอะไรร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเอออาจจะทำกิจกรรมในบ้านก็ได้นั่งดู Netflix อะไรแบบเนี้ยนะคะมองคิดว่าเออ มีการทำร่วมกันแบบเนี้ยมันจะดีกว่าไม่ใช่แบบว่า เปิดนั่งดู Netflix แต่ คนนึง ดูมือถืออีกคนนึงก็ดูมือถืออีกมุมนึงอย่างเงี้ยมันอันเนี้ยไม่ได้เรียกว่ากิจกรรมร่วมกันนะคะอืมหาอะไรที่เรารู้สึกว่าชอบร่วมกันแล้วก็ทำ เออแล้วก็ใส่ opinion ลงไปความคิดความอ่านลงไปคอยถกกันไปถกกันมาโอ้โหมันรู้สึกว่ามันไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะถ้าเป็นแบบนั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวกวางขอไพ่เอ่อ ข้อความหน่อยค่ะ ขอไพ่ข้อความสักสามข้อความนะคะ เขาบอกว่าเปิดโอกาสให้เราได้เป็นฝ่ายเข้าหาเธอบ้างนะคะเออบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ตึงมากๆก็ได้เป็นคนที่แบบฟอร์มมากๆนะคะ รู้สึกอะไรแล้วไม่ค่อยพูดอ่ะกวางของดูของชาวราศีกันอยู่ด้วย ชาวราศีกันก็เนี่ยแหละค่ะไม่ค่อยพูดจะค่อนข้าง introvert จะเก็บตัวนะอืมอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ อ่ะมาอีกแผ่นหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเขาหลงรักรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเธอนะคะอืม งั้นก็หัวเราะแล้วก็ยิ้มบ่อยๆนะคะบางทีก็อาจจะยิ้มถ่ายรูปตัวเองเซลฟี่แล้วก็ยิ้มส่งไปให้เขาก็ได้เออ มันมีหลายวิธีที่แสดงออกถึงคำว่ารักกันนะคะถึงคำว่าเออแบบให้มันกระชับมิตรอะ เราแอบเก็บรูปของเธอไว้ในมือถือของเราด้วยนะเออไม่ต้องแอบหรอกเออถ่ายเยอะๆเลยถ้าอยากถ่ายถ่ายเยอะๆเลยนะคะ อ่ะอันนี้ก็จบไปแล้วนะคะของชาวราศีกันนะของเดือนธันวาคมลูกกวางก็เดินขวักไขว่ไปหมดเลยนะคะวันนี้ขอบคุณด้วยนะคะที่ติดตามรับชมในช่องนี้อะค่ะฝากเอ่อกดไลค์นะคะแล้วกดติดเอ่อกดติดตามนะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะหรือไม่สแกน คิว อาร์ Code ด้านริมนี้นะคะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย